ครับผมเดี๋ยวเราจะนำต้นไม้นะครับใส่ในรถนำมาลองดูกันนะว่าจะใส่ได้เปล่าที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะ นะราคาที่ผมพูดไปข้างต้นนั้นคือราคาที่ผมคิดขึ้นเองนะครับแต่จริงๆต้นไม้พวกนี้ผมได้ฟรีนะครับไม่มีดราม่ากันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขายนะไม่ได้บอกขายนะเดี๋ยวเราลองเอาฟาโลต้นใหญ่เข้าก่อนเลยนะครับว่าจะใส่ได้ไหม อันนี้เราจะใส่ไว้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างรถเพราะว่าใบมันสูง
ไว้ฝั่งเขาก็ได้จูน ฝั่งเขาแล้วก็ดึง ดึงเบาะ
แป๊บหนึ่งนะ อึ๊บ นี่ก็ได้
เดี๋ยวขับไม่ถนัด
นี่ได้ครับ นี่นะครับ
หันใบมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวโดนแอร์หนาว
เหมือนว่าจะใส่ไม่ได้นะด้านด้านล่างเพราะว่ากระถางมันใหญ่
ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะเอาไว้ด้านบนแทนแล้วกัน มันน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวจะเอา ต้นนี้ใส่ไว้ด้านล่าง Yellow Flame อันนี้มันกระถางมันใหญ่ ถางถางกลมมันใหญ่ Yellow Flame น่าจะได้ ได้โอเค แล้วก็ อันนี้ฟาโล เราจะไว้มุมนี้แล้วกัน นี่ครับ โอเค ได้อยู่นะมุมบนแล้วก็ ผมจะเอากระถางเล็กๆนี่ ไว้ด้านล่างดีกว่า เพราะว่ามันไม่มี ไม้ นี่ครับ แล้วก็กระถางไอ้กระบะลงไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยยกนี้อีกทีนึง
น้องนิวเช็คราคากล้วยด้วยนะ
ผมว่ากระบะก็เข้ายากเลยนะ นี่
ไฟเล็กจูนไม่มัดอ่ะ
ไม่เป็นไร โอเคนี่เรียบร้อย เราขยับฝาโลงนี้เลย นี่ได้แล้ว ก็จะเหลือ อีกสองต้น อันนี้ผมจะไม่ใส่กระบะผมจะไปใส่รวม กับฟาโล หรือว่าตัวนี้ดี เราก็จะใส่รวมไปกับ Yellow Flame เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าใส่กับต้นอะไรได้มั่ง ครับ อันนี้คือภายในรถเรานะครับที่เราใส่ ต้นไม้ไปนะครับอันนี้คือฟาโลนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกระถางเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้นี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Yellow Flame มี ตัว พาเลโซนะครับ แล้วก็ไวโอลินเขียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีพีขาวด้านหลังก็จะเป็น ตัวพินน่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น jose buono ที่เราอบไว้นะครับ ครับผมอันนี้คือมุมด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ใส่ได้พอดีนะครับแต่ว่าตัว กระบะตรงที่ใส่ไวโอลินกับตัว พาเลโซนี่เราต้องเอาออกนะครับไปใส่รวมกับ อ่า Yellow Flame นะครับตัวนี้นะเพราะว่ามันใส่ไม่พอเนาะแต่ว่าเราก็ขนหมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ อ่าช่อง jooninfinity ด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะ ขนส่งถึงบ้านที่จังหวัดลพบุรีจากเชียงใหม่ไปลพบุรีแล้วเราจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกจากนู่นประมาณ เที่ยง ครึ่งนะครับ ถึงบ้านประมาณสองทุ่มนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ถึงมาเรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีสลดนะครับ ตรงนี้นะ โอถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะเราขนส่งเอง แต่ว่าที่สลดก็คือไม้ที่เราปล่อยไว้เจ็ดวันนะครับ พอรดน้ำครั้งล่าสุด เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้แล้วกลับมาวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย สลด แบบว่าหัวห้อยเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง ชัดเจนมากบางแต่บางต้นก็ไม่สลดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะสลด นี่ อีพีขาวเราครับ สลดไปเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะจะไม่สลดนะ ไม่สลดครับ โอเคนะครับ